ครับ อยู่กับผม Bawdok ซัมมะปิคือเก่านะครับเนาะ หลังจากที่เฮาไปทดลองแล่นโค้งเป่ามาแล้วนะครับเนาะ ก็ปรากฏว่าก็รับน้ำหนักได้ดีครับ เข้าโค้งเข้าหยังก็ถือว่าใช้ได้ครับ คลิปนี้เฮาสิพามายกเอาแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นวางทางบนเบิ่งนะครับ แล้วก็จะทดลองขับเบิ่งว่ามันจะสามารถรับน้ำหนักเหวี่ยงหรือเข้าโค้งเข้าหยังได้ระดับใดนะครับเนาะ ติดตามเบิ่งการประกอบแผงข้างบนของรถซาเล้งไฟฟ้าของเฮากับ Bawdok ซัมมะปิมื้อนี้กันเลยครับ โอเค ครับ หลังจากเฮานำแผงโซลาร์เซลล์ขึ้นเทิงหลังคาแล้วนะครับเนาะ ก็ทำการยึดน็อต ทีนี้จะทดลองขับเบิ่งก่อนนะครับ ตอนแรกเฮาจะใส่แผงเดียวก่อนนะครับ ว่าน้ำหนักของมันจะสามารถรับได้บ่ แล้วก็เหวี่ยงได้บ่ครับ ถ้าได้จั่งใดแล้วเฮาจั่งสิเอาชุดแผงที่สองขึ้นอีกนะครับ เดี๋ยวตามไปเบิ่งกับ Bawdok เลยครับ ในการขับรถ ไปเลยครับ ครับ หลังจากเฮาไปทดลองวิ่งรถมาเบิ่งนะครับเนาะ ตอนที่เฮาใส่แผงโซลาร์เซลล์แผงแรกนะครับ ก็ปรากฏว่ามันก็โคลงเคลงอยู่ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็พอแล่นได้ เดี๋ยวทีนี้ Bawdok สิพาเอาแผงที่สองขึ้นอีกนะครับเนาะ แล้วก็จะไปขับไปเบิ่งว่าน้ำหนักมันจะได้ประมาณใด เดี๋ยวเบิ่งกันเอาแผงขึ้นเลยครับ ครับ นี่ก็เป็นรางเหล็กที่ว่า Bawdok เฮ็ดไว้ถ้ารับแผงนะครับเนาะ มันก็จะมีน้ำหนักหลายอยู่ครับ สองรางนี่ก็อยู่ประมาณ 12 กิโลครับ ก็ต้องเอาไปใส่รับเพื่อวางแผงที่สองนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเลยครับ แผงโซลาร์เซลล์ขึ้นแผงที่สองแล้วนะครับเนาะ ปรากฏว่ารถก็เพิ่มน้ำหนักขึ้นหลายครับ ทีนี้เฮาสิทำการทดลองขับเบิ่งนะครับเนาะ ว่าสิโคลงเคลงส่ำใดนะครับเนาะ เดี๋ยวขับไปตาม Bawdok ไปเลยครับผม พวกเราได้ไปทดลองขับนะครับเนาะ ขับขณะที่ใส่แผงโซลาร์เซลล์ขึ้นแผงที่สองนะครับ น้ำหนักก็ถือว่าหลายนะครับเนาะ และรถนี่ก็โคลงเคลงนะครับ โคลงเคลงแฮงครับ การแก้ไขก็น่าจะต้องเพิ่มโช้คเข้าไปข้างละคู่นะครับเนาะ แต่ว่าก็ถือว่ารับน้ำหนักได้สมควรครับ แต่ว่ารถหั้นอยากจะโยกแฮงนะครับเนาะ เนื่องจากว่าน้ำหนักข้างบนหลายนะครับเนาะ ก็ EP นี้ก็ขอจบการทดลองซาเล้งไฟฟ้าของเฮาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ คลิปหน้าเฮาก็สิทำการเชื่อมตัวชาร์จเข้าไปว่ามันจะสามารถชาร์จได้ขนาดใดนะครับเนาะ ในกรณีตอนที่ชาร์จจากแผงจากตัวรถนะครับเนาะ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ